ร้านหมูกระทะที่จริงใจ ของสด พนักงานน่ารัก ที่นี่คือความฝันของผม ผมเป็นใครน่ะเหรอ ผมเป็น
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าถ้าลูกค้ากินเสร็จอะเรียกฉันให้มาเก็บเงิน แล้วเมื่อกี้เก็บได้เท่าไหร่
ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ทีหลังไม่ต้องมายุ่งนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง อืมโถ่เว้ยโง่เว้ย ทีหลังไม่ต้องมายุ่งนะ นี่ถ้าเกิดบอสไม่ขอให้ฉันให้มาดูแลแกนะฉันไล่แกออกไปนานแล้ว
ผมขอแนะนำตัวใหม่นะครับ ผมคือเจ้าของร้านหมูกระทะ แต่ทำไมถึงอยู่ในสภาพนี้น่ะเหรอ <laughs> ผมกำลังตามสืบบางอย่างอยู่
เป็นไรอ่ะ เครียดเรื่องผู้จัดการหน้าเรื่องคนนั้นอีกแล้วเหรอโอ้ยอย่าไปเครียดเลยนะคนพันนั้นน่ะ เครียดไปก็เสียสุขภาพจิตเปล่า
ไม่เป็นไรอ่ะ ฉัน อดทนได้อยู่แล้ว
ๆอืม งั้นเอางี้ไหม เลิกงานไปหาอะไรกินอะไรอร่อยๆกัน
โอ้จะเลิกกี่โมงอะน้ำว้า แล้ววันนี้นะผู้จัดการให้ฉันเป็นคนเก็บของในร้านด้วยไม่รู้ว่าจะเลิกตอนไหนอ่ะเธอไปก่อนก็ได้ ฉันว่าไม่น่าทันหรอก
เดี๋ยวฉันช่วยเอาไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไร เธอควงมาสองกะแล้วน่าจะเหนื่อย
ก็แค่อยากอยู่ข้างๆ
ว่าไงนะ
<laughs> คือ ฉันหมายถึงว่าฉันอยากอยู่ข้างๆ คอยช่วยเหลือนายไง ป่ะลูกค้าเยอะละไปทำงานกันเดี๋ยวโดนบ่น ไปดิ
เออ เดี๋ยวน้ำวะ ไม่อยากปล่อยมือฉันหรอ
เออน่ะ <laughs> ไป
มาตามสืบบางอย่าง แต่ได้มาตกหลุมรักพนักงานเนี่ยสิครับ จะบ้า ที่จริงก็แอคไปงั้นแหละครับ แต่ในใจหวั่นไหวมากแม่เอ๋ย
ได้กี่บาทแล้ววันเนี้ย แบ่งมาสักครึ่งก็ยังดีเว้ย
ผู้จัดการครับ
เฮ้ย ว่าไงวะมาไม่ทุ่มไม่เสียงเลย
เอ่อ โต๊ะแปดเขาเช็คบิลครับ
เออเดี๋ยวฉันไปเก็บเอง ทั้งหมดเก้าร้อยห้าสิบแต่วันนี้มีโปรโมชั่น ลดให้เหลือเก้าร้อยแล้วกัน
ฮะ ทำไมมันแพงจัง
ก็วัตถุดิบร้านผมมันแพงอ่ะป้าป้าก็ดูสิร้านผมมีแต่ของสดๆ
เข้าใจ แต่เห็นในป้ายบอกว่าหัวเราสองร้อยเอง
ก็ผมเพิ่งเปลี่ยนโปรโมชั่นน่ะวันนี้ลืมติดป้าย
ไม่ไหวไม่ไหวนี่ไม่มาแล้วเนาะ แพงเกิน
อ้าวอันนั้นมันก็เรื่องของป้าครับจะจ่ายก็รีบจ่ายมาเร็วๆอย่าลีลา
เออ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 
งั้นเดี๋ยวป้าจ่ายมา คิว อาร์โค้ดผมนะพอดี คิว อาร์โค้ดที่ร้านเสีย อืม
น้ำว้า
เออ ขอโทษทีพอดีว่าฉันล้มอ่ะ
ไม่ได้ล้มซะหน่อยฉันจับไว้
ป่ะไปทำงานดีกว่า
ได้
หรือว่าผู้จัดการเอิ้น
เหรอ โอเคเดี๋ยวฉันไป ไปไปนะ
โอเค
ก็สายตาน่ารักสักขนาดนี้จะไม่ให้หลงได้ไงก่อน เฮ้อชอบคนง่ายจังเลยนะเราเนี่ย
หัวหน้าที่ฉันมาไม่ได้บอกค่ะ
วันนี้เธอคิดเงินนะน้ำวะ
แต่ปกติเป็นหน้าที่หัวหน้าไม่ใช่เหรอคะ
ก็ฉันขี้เกียจนะฉันจะไปรับแขกวันนี้ฝากเธอด้วยเข้าใจนะ
ค่ะ ผู้จัดการมีอะไรหรือเปล่าคะ
เงินหายไปไหนตั้งหลายหมื่นแกเอาไปใช่ไหม
ฉันเปล่านะคะผู้จัดการ
แล้วเงินมันหายไปได้ไงฮะหัวขโมยฉันจะไล่แกออกแล้วถ้าเกิดเรื่องนี้ถึงหัวหน้าเมื่อไหร่นะ แกโดนแน่
คือ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะผู้จัดการฉันไม่ได้ขโมยเงินในร้านเลยนะคะ
โกหก วันนี้ฉันให้แกไปเก็บเงินลูกค้าแล้วลูกค้าก็มาไม่ใช่น้อยๆ แล้วถ้าเกิดแกไม่ได้เอาไปอ่ะใครมันจะเอาไป
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะผู้จัดการตั้งแต่ฉันมาทำงานที่ร้านนี้ฉันไม่เคยคิดเรื่องชั่วแบบนั้นเลยนะคะ
นี่แกเถียงฉันเหรอหืม
หยุดได้แล้ว
นี่แกมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉันวะไอ้กระจอก
นี่ เดี๋ยวนายก็ได้รู้ ว่าใครกันแน่ที่กระจอก
นายทำไมฉันฮะ
ฉันนี่แหละ คือเจ้าของร้านหมูกระทะที่นี่
นายเนี่ยนะตลกสิ้นดีว่ะ หรือว่า
ใช่ และฉันก็รู้ด้วย ว่าใครยักยอกเงินล้านไปอะ
โถเฮียเพชรวันนี้แน่นอนครับผมจะหามาคืนเฮียให้ครบทุกบาททุกสตางค์เลยครับเฮียไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าที่ร้านหมูกระทะมันเยอะ แล้วผมก็แอบคิดเงินไปบ้างแอบหยิบมาจากเพชรบ้าง ผมมีเฮียแน่นอนครับเฮียไม่ต้องห่วง
ที่แท้ก็ผู้จัดการนี่เอง ฉันไม่น่ารับแกมาทำงานที่นี่เลย
แล้วก็ตรวจความผิดอ่ะเดี๋ยวผมจะหาแพ้รับบาป แล้วก็ชิงลาออกแค่นี้ก็รอดนะครับเฮีย เฮียไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่โดนจับได้แน่นอนครับเฮีย ตั้งแต่ผมทำงานมาเนี่ย ผมไม่เคยเจอหน้าเจ้าของร้านมาเลยครับ ได้ครับเฮียได้เลย
นายไม่จบดีแน่ และฉันก็รู้เหตุผลด้วย ว่าทำไมลูกค้าฉันถึงน้อยลงทุกๆวัน สวัสดีครับลูกค้ากลับแล้วเหรอครับวันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมันอร่อยอยู่หรอกแต่มันแพงแพงมาก
มัน มันจะแพงได้ไงครับก็ ก็ราคาปกตินี่ครับ
โอ้ยมาสองคนโดนไปเก้าร้อยนะ ยังไม่แพงอีกเหรอ
อ๋อเออ ลูกค้าครับ มันจะแพงได้ไง หรือว่าผู้จัดการ และนายไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนายนะ ฉันส่งหลักฐานให้ตำรวจหมดแล้วและฉันก็ปรึกษาทนายไว้หมดแล้วด้วยและทีนี้มารอลุ้นกัน ว่านายจะติดคุกกี่ปี
ผมขอร้องนะครับหัวหน้าอย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับหัวหน้า
นายสงสารตัวเอง แต่นายไม่สงสารคนอื่นบ้างเหรอ เช่นฉันเนี่ย ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนายฝากนายให้ดูแลร้านแทนฉัน แต่นายกลับมาหักหลังฉันแบบนี้เหรอ
ให้โอกาสผมนะหัวหน้าอย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับผมขอละ
ฉันแค่จะมาบอกบทเรียนกับนาย แต่คนที่จะให้บทเรียนกับนายไม่ใช่ฉัน แต่จะเป็นคุก ฉันให้อภัยนายไม่ได้จริงๆอ่ะยิ่งนายจะมาทำร้ายผู้หญิงของฉันเนี่ย ฉันให้อภัยไม่ได้จริงๆ
โถ่เว้ย
นายเป็นเจ้าของร้านจริงๆเหรอ
ใช่ครับ
งั้นถ้าฉันทำอะไรพลาดไปก็ให้อภัยกันด้วยนะ
ผมจะไม่ให้อภัยเลยครับ ถ้าหากว่าคุณไม่เป็นแฟนกับผมอะเป็นแฟนกับผมนะครับ
แค่หมูกระทะเนี่ยนะ
ก็ ไม่เป็นไรเลยนี่มันร้านผม
ตกลงค่ะ